สวัสดีค่ะ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้ คือฐานยิงจรวดขวดน้ำนวัตกรรมใหม่ของครูเรืองยศนะคะสำหรับให้นักเรียนใช้ในการแข่งขันจรวดขวดน้ำปีนี้นะคะ จะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายกับปืนใหญ่นะทุกสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เกิดจากการคิดคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิทยาศาสตร์จะต้องคำนวณและก็ทดลอง ถ้าเป็นไสยศาสตร์เราก็จะคิดว่ามันน่าจะอย่างนั้นมันน่าจะอย่างนี้ ตัวนี้คือวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นฐานยิงตัวนี้เรามาดูกันนะคะว่าปีนี้ทีมพนมดงรักวิทยานะคะ จะนำชัยมาให้กับเราชาวพนมดงรักได้หรือไม่นะ ลองดูนะคะ เรามาลองดูกันอีกสักตั้งว่าผลงานก่อนเกษียณในปีนี้จะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้ชมทุกท่านหรือไม่ นี่คือฐานยิงจรวดขวดน้ำรุ่นก่อนเกษียณนะคะ หน้าตาจะคล้ายปืนใหญ่ค่ะ ลองดูและติดตามผลงานกันได้ในการแข่งขันในวันที่ 16 มกราคม 2566 นี้นะคะ ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่นมาลุ้นและให้กำลังใจนักเรียนทีมพนมดงรักวิทยาของเราด้วยนะคะ